สังเกตเบิ่งเด้อผู้สาวบ่ใครเข้ามาวัดได้เห็นบ่มีแต่พวกนั่งเสียศูนย์หมดเลยยังเข้าวัดตั้งแต่เป็นสาวเพิ่นไปเพิ่นอยู่ซะเด้เป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะอีเด้โอ้ยจนได้ย่างเอียงแล้วเพิ่นจังเข้าซะเด้ลูกก็เอาดากขึ้นก่อนแล้วโอ้ยเพราะว่านี่เพิ่นเรียกว่า ด้วยความไม่รู้ด้วยความหลงด้วยเพลินในสัญญาอารมณ์เสื้อที่หูเมื่อเข่งเนาะก่อนสิแจ้งจังมาพอประหมน่วมคืออาจารย์สมภพเพิ่นว่าเออคันบ่เฒ่าใกล้สิบ่เข้าในวัดย่าน โอ้ยย่านจังได๋ก็เก่าหั่นล่ะย่านกันบ่ย่านกันเกิดมา บ่ริตนเจ้าของบ่เหรอเพราะฉะนั้นล่ะ ฝึกเอาเด้อเว้าปานใดมันก็คือเก่านั่นล่ะเว้ามานี่ครูบาอาจารย์ หลายคนล่ะอ่ะมันก็ยังคือเก่าอยู่คันบ่เฮ็ดอาจารย์สมภพเพิ่นเว้าไว้คักแล้วจนคุมื้อนี้เพิ่นเว้าบ่ได้หรอกบ่แม่นเว้าบ่ได้หรอกข่อยว่าเพิ่นขี้คร้านเว้านำหมู่เจ้าอีหลีมันไหนจะมาฟังเอาคือฟังหมอลำโอ้ยหอบจะน้ำปะนะไม้พระจนเป็นเบาหวานเบิดแล้วเดี๋ยวนี้โรงทานว่าจังแม่นทานอีหยังกะดอกกะเดีย